สวัสดีครับทุกคน ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไม YouTube เนี่ย ถึงรู้ว่าคลิปไหนที่เราชอบ และทำไม Siri หรือ Google Assistant เนี่ยตอบคำถามเราได้ทันที ทุกคนอาจจะเคยสงสัย และทำไมมือถือเราถึงปลดล็อกด้วยใบหน้าได้คำตอบคือสิ่งเหล่านั้นเกิดจาก เอ ไอ และเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับ วันนี้เราจะเรียนรู้ภาพรวมของ เอ ไอ ไอ โอ ที Cloud และ Big Data ว่าแต่ละอย่างคืออะไรทำงานยังไง และเกี่ยวข้องกับชีวิตเรายังไงครับ ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ คือเทคโนโลยีที่ทำให้คอมพิวเตอร์ฉลาด สามารถคิด เรียนรู้และแก้ปัญหาได้เหมือนมนุษย์ ตัวอย่างเลยก็คือ Siri ครับ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน Siri ใน iPhone อะไรอย่างนี้เราถามว่า Siri วันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ Siri ก็จะตอบได้หรือ Google Assistant บางคนอาจจะเคยได้ใช้ แล้วก็ที่ใช้ใช้ประจำคือ Face ไอ ดี ปลดล็อกมือถือ ก็คือปลดล็อกด้วยใบหน้าอะไรอย่างนี้ใช่ ฟิลเตอร์หน้าเด็กใน TikTok อ่ะทุกคนอาจจะเคยเล่นแน่นอน TikTok นี่เป็นเรื่องปกติ รถยนต์ไร้คนขับ เราสามารถใช้ เอ ไอ ช่วยในการทำงานได้ครับ เช่น แปลภาษาแบบ real time อ่าตัวนึกออกนะ แปลภาษาแบบ real time วิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนอีกหนึ่ง และสินค้าและหนังสือที่เหมาะสมกับเรา กิจกรรมสั้นๆครับ ไอคิดดูลองคิดดูสิครับ เอ ไอ ที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยมีอะไรบ้าง และช่วยให้ชีวิตเราสะดวกขึ้นยังไงลองคิดดูนะครับ เป็นคำถามในใจ แล้วก็เรื่องต่อไปนะครับ อินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่งครับ หรือ ไอ โอ ที ตัวอย่างเลยคือบ้านอัจฉริยะ เปิดปิดไฟผ่านมือถือ สมาร์ทวอทช์วัดการเต้นของหัวใจ รถยนต์แจ้งเตือนสถานะน้ำมัน หรือแรงดันลมครับ ไอ โอ ที หรือ Internet of Things เนี่ยคืออุปกรณ์ต่างๆ ที่เชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตและทำงานอัตโนมัติครับ อย่างตัวอย่างที่ผมยกไปก็คือบ้านอัจฉริยะที่สามารถเปิดปิดไฟ หรือปรับอากาศผ่านมือถือได้ สมาร์ทวอทช์เนี่ยวัดการเต้นของหัวใจและแจ้งเตือนสุขภาพครับเครื่องชั่งน้ำหนักอัจฉริยะเนี่ยแล้วก็รถยนต์แจ้งเตือนสถานะต่างๆ ไอ โอ ที ทำงานร่วมกับ เอ ไอ เช่น สมาร์ทวอทช์วัดค่าแล้ว เอ ไอ วิเคราะห์ว่าปกติหรือไม่ครับ
ครับต่อมานะครับคือ Cloud Computing ครับผม คือไอคอนเมฆแล้วก็เชื่อมต่อแล้วก็มือถือครับผม ได้แก่ Google Drive ไอคอนแล้วก็ OneDrive นะครับ Cloud หรือ Cloud Computing คือการเก็บและใช้ข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต ตัวอย่างนะครับก็คือ Google Drive iCloud แล้วก็ OneDrive นะครับคือ สามารถดู Netflix หรือว่า YouTube ข้อดีคือเราอะสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทุกที่ครับผม แล้วก็ทุกเวลาและทำงานร่วมกับเพื่อนๆได้ง่ายขึ้นครับผม ต่อมานะครับคือ Big Data มีได้แก่ก็คือ ภาพวิดีโอ แล้วก็กราฟข้อมูล แล้วก็การซื้อของออนไลน์บน Shopee Lazada ครับผม การดูหนังซีรีส์บน Netflix อ่า Big Data คือข้อมูลจำนวนมหาศาลที่เก็บมาจากผู้ใช้งานจริงครับผม อ่าพฤติพฤติกรรมที่ผู้ใช้โซเชียลมีเดียข้อมูลเหล่านี้ถูกวิเคราะห์ด้วย เอ ไอ ทั้งหมดเพื่อนำไปใช้ตัดสินใจ เช่น แนะนำสินค้าแล้วก็แนะนำหนัง หรือพยากรณ์อากาศ กิจกรรมให้คิด ลองสังเกตชีวิตประจำวันนะครับของพวกเรา เราเจอ Big Data อยู่ตรงไหนบ้าง ทุกคนลองคิดดูนะครับ อ่า แล้วการเชื่อมโยงทั้งหมดก็คือ หนึ่ง Mind Map สรุปเป็น Mind Map ได้ก็คือ ไอ โอ ที แล้วก็ Big Data แล้วก็ Cloud แล้วก็ เอ ไอ ครับผม ไอ โอ ที สร้างข้อมูล Big Data วิเคราะห์ Cloud เก็บและประมวลผล เอ ไอ ใช้ข้อมูลตัดสินใจ ทั้งหมดก็คือเทคโนโลยีเหล่านี้ทำงานเชื่อมโยงกับอ่ากันทั้งหมดนะครับทำให้โลกของเราฉลาดขึ้น และก็ทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้นมากครับผม และสรุปทั้งหมดมาก็คืออ่าโลโก้ เอ ไอ ไอ โอ ที Cloud Big Data แล้วผมอยากถามว่าทุกคนมีเทคโนโลยีแบบไหนบ้างครับ อ่าแล้วก็ก่อนจะไปก็คือสรุปวันนี้เราได้เรียนรู้ว่า เอ ไอ ไอ โอ ที Cloud แล้วก็ Big Data คืออะไรทำงานอย่างไร แล้วก็เกี่ยวข้องกับชีวิตเราอย่างไรอย่างไรบ้างครับผม ขอบคุณครับ